สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์หรือว่าณัฐพลคนเมืองช้าง นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ นะครับ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน นะครับที่อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านปวงตึก นะตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยตารางวานะครับที่ดินอยู่ตรงนี้เลยครับอยู่ตรงนี้เลยครับ ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กมีไฟฟ้ามีประปาเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับเนี่ยก็เนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็คือเป็นบ้านของคุณหมอนะครับ แล้วก็ถ้ามาตรงนี้เลยเนี่ยครับนะครับทางทิศเหนือก็จะเป็นบ้านของ นะครับคุณพยาบาลเนี่ยโอ้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ นะครับมีความเหมาะสมมากๆนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ของบ้านปวงตึกเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่นะครับ กำลังได้รับความเจริญอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจาก นะครับบอกว่าจังหวัดสุรินทร์ก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหัวมังกรนะครับ หัวมังกรก็คือ นะครับเป็นนะครับเป็นบริเวณที่มีความเจริญอย่างต่อเนื่องก็คือมีห้างสรรพสินค้าเยอะที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะที่มาอยู่มาอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ ก็จะมีห้างบิ๊กซีนะครับสาขาสุรินทร์ห้างเทสโก้โลตัสนะครับสาขาสุรินทร์ห้างแมคโครสาขาสุรินทร์ห้างโรบินสันสาขาสุรินทร์แล้วก็ร้านที่ขายวัสดุก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ก็คือไทยวัสดุ นะครับอยู่ตรงนี้เลยครับใกล้ๆเลยแล้วก็ดูโฮมนะครับโอ้โหถือว่าเป็นอภินันทนาการเลยนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการที่จะซื้อที่ดินนะครับที่อยู่ในโซนที่มีความเจริญ นะครับอย่างต่อเนื่องตรงนี้เลยครับ และที่สำคัญคือที่ดินแปลงนี้นี่นะครับ เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาถมเรียบร้อยครับนี่โอ้ซื้อแล้วไม่ต้องถมครับ แล้วก็พื้นที่นั้นก็คือเหมาะสมมากๆในเรื่องเรื่องราวของ นะครับ สี่เหลี่ยมพื้นผ้าครับสวยงามมากๆนะครับเนี่ยติดถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเลยนะครับ ตรงนี้เลยครับเนี่ย แล้วก็ถนนนี่สามารถเข้าออกได้หลายทางเลยนะครับสามารถเข้าออกได้หลายทาง ถ้าไปทางนี้ก็จะไปทางทิศใต้นี่ก็ เข้าถนนสายเส้นหลักเลยนะครับเส้นหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ที่ดินแปลงนี้ นะครับเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวา นะครับมีไฟฟ้ามีประปา เป็นโฉนดครุฑแดงและที่สำคัญก็คือถมเรียบร้อยแล้วนะครับ ขายยกแปลงนะครับ ราคาหนึ่งล้านแปดแสนบาท หนึ่งล้านแปดแสนบาทโอ้ราคานี่ถือว่าเหมาะสมมากๆนะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจ นะครับแล้วก็โซนนี้นี่โอ้ข้าราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมอคุณพยาบาลนะครับ แล้วก็ข้าราชการจำนวนมากครับได้มา ซื้อที่ดินอยู่แถวๆนี้เยอะมากนะถือว่าได้ นะครับถือว่าเป็นโซนที่น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อมาได้ครับที่ผม นะครับณัฐพลคนเมืองช้าง นะครับหมายเลขโทรศัพท์และก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ แปด ห้ สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ นะครับวันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับที่ได้ให้เกียรตินะติดต่อนะครับให้คณะณัฐพลคนเมืองช้างได้มาทำการรีวิว แล้วก็จะได้มีการวางแผนนะครับในการตลาดในการซื้อขายต่อไป ขอบคุณไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามการทำงานของณัฐพลคนเมืองช้างมาโดยตลอด วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ